ถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องพูดถึงเรื่องหมาที่นำราชสีห์คุณเป็นทหารเก่าเขาสอนมาให้รักษาดินแดนให้รักษาอธิปไตยไม่ใช่มารักษาเงินของนักธุรกิจณัฐพลนาคพาณิชย์ก็คือหมาส่วนจะเป็นหมาที่ดุหรือเป็นหมาขี้เรื้อนนั้นท่านผู้ชมต้องไปตีความเอาเอง ถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องพูดถึงเรื่องหมาที่นำราชสีห์เมื่อวันจันทร์ที่ยี่สิบเอ็ดกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์รัฐมนตรีช่วยกลาโหมและผู้อำนวยการศูนย์เฉพาะกิจบริหารสถานการณ์บริเวณชายแดนไทยกัมพูชาสบทก ผมเคยพูดไปแล้ว ว่าคือตัวการที่สั่งให้เปิดด่านที่จันทบุรีและตราด ตัวแสบอยู่ที่นี่ ให้สัมภาษณ์ก่อนเข้าประชุม คือผู้นี้ครับเมื่อไหร่จะจบสักทีเขากดดันผมว่าเมื่อไหร่จะจบสักทีผมอยู่ตรงนี้ผมต้องรักษาบรรยากาศจะต้องไม่อ่อนแอไม่เข้มแข็งเกินไปขณะเดียวกันนะพี่น้องอีกเจ็ดสิบจังหวัดก็มาด่าว่าทำไมดูไม่เข้มแข็งเด็ดขาดเหมือนหมานำราชสีห์แต่พี่น้อง ที่เหลือไม่สนใจพี่น้องเจ็ดจังหวัดเขาเดือดร้อนยังไง วันนี้ผมบอกหมดพูดความจริงหมดแล้วเอาละท่านผู้ชมครับสรุปมันเป็นอย่างนี้ พอพลเอกณัฐพลออกมาบ่นเรื่องหมานำราชสีห์ทั้งหน่วยงานที่ท่านกำกับดูแลคือศูนย์เฉพาะกิจบริหารสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา ก็ยังออกมาชี้แจงเรื่องข้อกล่าวหานินทาเรื่องการเปิดด่านเพื่อให้เกิดการค้าขายตามแนวชายแดน ซึ่งถือว่าเป็นใบเสร็จได้เลย ชี้ว่าพี่น้องประชาชนสื่อมวลชนทุกท่านในห้วงเวลาที่ผ่านมาสบทกได้ออกมาตรการผ่อนปรนบางประการในพื้นที่ชายแดนเพื่อให้สามารถดำเนินการกิจกรรมทางเศรษฐกิจโดยเฉพาะการค้าขายตามแนวชายแดนไทยได้บางส่วนในประเด็นการอนุญาตให้รถส่งสินค้าเข้าออกตามชายแดนได้ในบางกรณี และพูดออกมาบอกว่า ขอเรียนว่าสบทกไม่ได้ดำเนินการโดยพลการหรือเลือกปฏิบัติแต่อย่างใดหากเป็นการตอบสนองต่อข้อเรียกร้องพื้นที่ประชาชนในพื้นที่ชายแดนซึ่งได้รับผลกระทบอย่างมากจากการหยุดชะงักของเศรษฐกิจชัดหรือยังตอนนี้ท่านผู้ชมว่าใครเป็นคนสั่งให้เปิดด่านแสดงความอ่อนแอต่อกัมพูชา เปิดช่องทางทางฮุนเซน กับฮุนมาเน็ตเขาประนามหยามเหยียดไทยว่าเป็นคนขอร้องให้เปิดด่านแล้วใช้เรื่องนี้มาขย่มข่มคนไทยประเทศไทยจนทุกคนงงงวยว่าทำไมผู้บริหารประเทศไทยทหารไทยกองทัพไทยอ่อนแอถึงในขั้นนี้ ผมถามว่าพลเอกณัฐพล รัฐมนตรีช่วยกลาโหมเลขาสบทกคนนี้มีที่มาที่ไปยังไง คนคนนี้เป็นนักเรียนเตรียมทหารรุ่นยี่สิบจปรรุ่นสามสิบเอ็ดรุ่นเดียวกับพลเอกอภิรัชต์คงสมพงษ์ คนคนนี้เป็นทหารมาตลอด ตำแหน่งที่อยู่เกี่ยวข้องกับทางการเมืองคือเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติปี สองพันห้าร้อยหก สิบสาม ติ่งลุงตู่ครับตั้งใจฟังหน่อยนะครับโดนอีกดอกแล้วนะวันนี้ พลเอกณัฐพงษ์นั้นเป็นเด็กบิ๊กตู่อย่างแท้จริงเพราะเป็นมือทำงานด้านยุทธการที่พลเอกประยุทธ์ใช้งานมาตั้งแต่เป็นผบ.ทบ.จนถึงเหตุการณ์รัฐประหาร ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เรื่อยมาจนถึงยุคคสช.ถือเป็นมือยุทธการที่ครบเครื่องในรั้วทบ.โดยเฉพาะอย่างยิ่งงานกอรมนซึ่งมีความถนัดและเชี่ยวชาญถึงขั้นที่พลเอกประยุทธ์ในฐานะผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรได้ตั้งตำแหน่งพิเศษให้พลเอกณัฐพลเป็นผู้ช่วยผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงในราชอาณาจักรมาแล้ว พอเกษียณอายุก็ได้เป็นที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีคือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาต่อมาภายหลังการเลือกตั้ง สองห้าหกหก ในรัฐบาลเศรษฐาได้รับแต่งตั้งเป็นเลขารัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเพื่อช่วยประคับประคองงานของนายสุทินคลังแสงที่เป็นรัฐมนตรีกลาโหมที่มาจากพลเรือนก็แน่นอนที่สุด สุทินก็คงจะได้รับการติดต่อจากพลเอกประยุทธ์ให้เอาลูกน้องพลเอกประยุทธ์มาเป็นเลขาของสุทิน หลังจากนั้นแล้วครม.ชุดแพทองธารณัฐพลนาคพนิชก็ได้รับตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหม ประเด็นการเปิดปิดด่านที่จันทบุรีตราดนั้นผมมีข้อคิดอย่างนี้ ในเมื่อรัฐบาลยกให้กองทัพเป็นผู้ตัดสินใจแล้วทำไมพลเอกณัฐพลถึงใช้สกทบซึ่งตัวเองนั่งหัวโต๊ะเป็นผู้อำนวยการศูนย์เฉพาะกิจบริหารสถานการณ์บริเวณชายแดนไทยกัมพูชา ทำไมคุณณัฐพลไม่ใช้ที่ประชุมสภาความมั่นคงแห่งชาติเป็นผู้ตัดสินใจแต่มาดำเนินการเองแสดงว่าคุณณัฐพลรับงานใครมาใช่ไหม ส่วนที่คุณพูดออกมาเนี่ยคุณพูดเหมือนอุ๊งอิ๊งแพทองธารพูดกับคุณเซนเลยไม่ไม่ต่างกันเลยนะคุณณัฐพลพูดคุยทางโทรศัพท์ไม่ต่างเลยแม้แต่นิดเดียว ผมไม่กล้าว่าคุณที่เป็นไส้ศึกนะ เพราะผมไม่คิดว่าคนที่เป็นพลเอกอย่างคุณเนี่ยจะเป็นไส้ศึกแต่พฤติการของคุณเนี่ยพฤติกรรมคุณเนี่ย จะช่วยไม่ได้ถ้ามีประชาชนส่วนต่างๆอื่นๆเขามองว่าคุณเป็นไส้ศึกเขมร แต่คุณเป็นคนของพลเอกประยุทธ์ที่อุ้มชูคุณมาตลอด เพราะแล้วการที่เขาด่าคุณว่าเป็นหมานำราชสีห์นั้นถูกต้องแล้วงานนี้ติ่งที่เชียร์คุณประยุทธ์จะว่าอย่างไรบูรพาพยัคฆ์มีปัญหามากเรื่องทำตัวเองไม่เคลียร์ชายแดน ยกตัวอย่างดูแลชายแดนป่าเปิดหายหมดเลยพวกบูรพาพยัคฆ์ทั้งนั้น ผมได้ดูแผนที่ประเทศไทยอัปเดตล่าสุด สิบหก มกราคม สองพันหกสิบแปด พื้นที่มีพื้นที่ป่าสีเขียวเห็นชัดๆว่าพื้นที่ซึ่งกองทัพภาคสองดูแล คำถามที่ตามมาคือฝ่ายการเมืองทักษิณคุมเกมอยู่ถ้าตระกูลชินทะเลาะตระกูลฮุนจริงอยากให้เปิดแดนทำไมคำตอบคือทุกอย่างเป็นการแสดงเพราะจริงๆแล้วไม่ได้ทะเลาะกัน แผนที่ให้ดูนี่เห็นได้ชัดเลย ว่าแผนพื้นที่ที่กองทัพภาคหนึ่งรับผิดชอบนั้นป่าไม้หายหมดแล้ว ที่สีเขียวเห็นอยู่เป็นพื้นที่ของกองทัพภาคที่สอง